ตั้งแต่เมื่อวานจนฮอดเดี๋ยวนี้เนาะข่อยก็ยังเครียดอยู่เลย อืม นอนก็ตื่นสวย ข่อยอันข่อยเบื่อเบื่อไอ้พวกคอมเมนต์แบบนี้นะนี่ความหมายมันคือเงินขอทาน ฟังก็รู้เราไม่ได้โง่เด้อว่าสัตว์ สรุปแล้วครอบครัวข่อยเฮ็ดคลิปนี่ข่อยสิเว้าบ่ได้เลยเนาะว่า เอออันนั้นมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ตรงนี้เขาต้องจ่ายอันนั้นอันนี้เขาต้องจ่ายอันนั้นเขาต้องจ่ายอันนี้คือว่าคนเขาเขาเฮ็ดคลิปเขาบ่ได้คิดไปว่าเออในการที่เราพูดออกสื่อออกโซเชียลแบบนี้มันก็ไม่ได้สื่อถึงว่าเราจะไปขอทานออนไลน์แบบนั้นหรือขอทานทางอ้อมแบบนั้นนะทำไมต้องแล้วทำไมคนดูทำไมต้องไปสื่อถึงว่าเราขอทานนะนะข่อยบ่เข้าใจคือกันเพราะว่าข่อยบ่เคยเฮ็ดคลิปว่าเออถามว่าคือข่อยเว้าแล้วถ้ากูสิอธิบายนะโอ้กูเมื่อยเดี๋ยวกูเครียดดิ
ถ้าขอทานเขาก็ต้องลงเลขที่บัญชีหรือว่าช่วยบริจาคหน่อยอย่างฉันหมายถึงว่า
อ่า เออตอนนี้อันรถฉันพังนะเออเงินกับบ่มีไปซ่อมนี่เขาต้องเรียกว่าเข้าเกณฑ์ในการขอทานอืมโอ้ยพัดลมข่อยกับเพ่ข่อยบ่มีพัดลมใส่แม่นบ่
อืม
อ่าโอ้ยมื้อนี้ข่อยบ่สบายข่อยจะไปหาหมอแต่ก็บ่มีเงินไปอ่าพอคนมี เอฟ ซี มาเบิ่งปุ๊บเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โอนให้นั่นเขาเรียกว่าคนขอทานออนไลน์นะให้เข้าใจนะในการที่เว้าเว้าในการใช้ชีวิตคนเราแต่ละคนนะนะเออ อันนี้บ่มีหยังถามว่าเรื่องเงินปุ๊บพูดแต่เรื่องเงินเอาพูดเรื่องเงินกูบ่ได้เอาขอแน่เงินขอแน่เงินเดี๋ยวล่ะเออ สิบ่ให้เว้าเลยบัดนี้บัดช่องอื่นเขาก็ยังเว้าอยู่จังซั่นแห่งหลายต่อช่องอื่น บางคนแจกเขานั่น <laughs> เลขบัญชีกูขึ้นจออืมชุกบ่ไปนั่นกับเขาแน่สิ เขาบอกว่าให้เขาแน่บ่กล้าบัดนี้อืมบ่กล้าว่ากล้าเฮ็ดแต่ครอบครัวกูนี่ กล้าว่าแต่ใส่ครอบครัวข่อยนี่เออ ขอทานจนได้จนได้สำเร็จมีแต่พูดไม่ทำอะไรว่าซั่นเอาการเฮาสิไปหันไปนี่คือเขาเว้านะหนึ่งเขาก็ต้องปัจจัยก็คือเงินเงินมันต้องพาคนนำทางเออแม่นเจ้าสิเฮ็ดหยังก็ต้องเงินเท่านั้น
เงินเงิน
เออเงินจะคนอื่นสิมาว่าเบ้าเฉพาะผู้มีเงินอันนี้คนบ่สาอันเงินบ่สามารถที่มาซื้อได้ทุกอย่างสำหรับข่อยซื้อได้ทุกอย่างซื้อหัวใจข่อยได้เขาบอกตรงหมดอืมซื้อได้บ่ซื้อบ่มีหมู่เอิ้นซื้อหมู่มาเล่นนำนี่ก็เอิ้นได้ว่าซั่นซะเอิ้นมันมาแดกมากินเฮานี่ มันมาโลดเงินเอาโอนเงินมึงหาพันให้มึงหมื่นหนึ่งมึงมาเล่นกับกูแน่อืมไปคืนหนึ่งกูพามึงไปเลี้ยงเขามึงจะกินหยังจัดไปก็มีหมู่มันก็ติดเฮาบัดนี่เออเปมันได้สะสายเปเป อืมนะ มึงเฮ็ดอันนี้ให้กูแน่เฮ้ยกูสั่งอีนี่เด้เนี่ยเอากูให้เงินมึงหมื่นหนึ่งนี่มึงได้กูแน่เอาจัดไป ทุกมื้อนี่เงินมันหายากอันนี้ว่าเปรียบเทียบให้ฟังนะเข้าใจด้วยนะอืม เงินทุกอย่างที่มันเฮ็ดให้มนุษย์อยู่ได้นะสิบอกไว้ให้บ่มีเงินจะซ้ำม้าม้าตัวหนึงหั่นแหละอืมหากู้ใครยืมใครก็บ่ได้ดอกพันสองพันก็ได้ อืม ชาวบ้านถือเขาด่าอีกเขาเว้าใส่อีก อืมเราดูถูกอีกทั้งๆที่ บางเถื่อเขาเขาเดือดร้อนอีหลีร้อนนี่คือเขาบ่มีเงินจักดีเลยอันนี้สมมุติเด้อพี่น้องไปขอยืมเงินเขาสักพันหนึ่ง เออเขาเอาแดกใส่เขาซ้ำอืม เขาคิดซะว่าคือเขาเอิ้นลูกกูหั่นแหละสองแสนอีเคอีลิงกังก็ยังไปย่องกันทั้งๆที่เอ้าเป็นผู้ใหญ่อะไรบ้างให้เด็กกับบ่เว้าบัดนี้กลับไปย่องบัดนี้กลับไปย่องเขาบัดนี้เออบ่แยกแยะได้ว่าอันใดอันใดควรอันใดผิดอันใดถูกบ่แยกแยะเลยไปเรียกลูกเขาอย่างนั้นได้ยังไงบ่เว้าอืมกลับกลายพากันหัวเราะขบขำเป็นเรื่องตลกไปเลยว่าซั่นซะอืม ตามหลักแล้วความเป็นจริงแล้วคนเราที่เป็นผู้ใหญ่อะบ่สมควรว่าให้เด็กน้อยดอกเด็กน้อยมันก็สัมผัสขาวคนหนึ่งเออมันเขาบ่รู้เรื่องหยังมันตีกับเจ็บละล่ะเออ คนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่กันเขาเรียกอะไรมีภาวะแล้วนะเออบ่สมควรที่ไปหาบอกเสียคนดูถูกคน คนอื่นเขาสิรวยหรือจนมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรา
วุฒิภาวะ
เออเข้าใจบ่คนมันก็บ่คือกันอืม ที่บอกไว้ให้ เอะอะยังเอะอะยังกับสิมาว่าให้มันบ่
คางคกคางคกหน้าลายเอ้ยไผสิไปเข้าใจมึงแต่มึงยังบ่เข้าใจกับของ เออ กะมึงดังตั้งใจเว้าขอทานอีห่ามึงเขาเข้าใจอยู่แต่ว่ามึงอ่ะมันแสดงอาการอันมันเป็นสันดานมึงเออมันเป็นสันดานสูเคยเฮ็ดมาเข้าใจบ่ เออ กะสูเว้าเรื่องเงินนี่สูเว้าทุกมื้อ สูเว้าทุกคลิปบรรยายสารพัดสารเพหม้อหนึ่งบาทหอยลูกทุกอย่างบ่สบายจักหน่อยก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยผัวก็ป่วยเก่าจักหน่อยลิงก็ป่วยนั่นเดี๋ยวก็เป็นหม้อหนึ่งบาทหอยสารพัดแนวสิ ขออ้างสิแม่นางอืม แล้ว มึงสิให้ไผไปเข้าใจมึงในเมื่อมึงยังบ่ยอมรับเข้าใจกับของเข้าใจบ่มึงฝืนกฎของธรรมชาติมึงฝืนบ้านฝืนเมืองเออ เห็นบ่คือเรื่องลูกมึงไปโรงเรียนคือกันนี่คือข้ออ้างเข้าใจบ่มึงฝืนเพราะว่าค่าเทอมแพงมึงก็รู้มันบ่ได้ดูถูกว่าลูกมึงตาเขตาหยังบ่มีไผเขาดูถูกราคาเทอมก็มีไผเขาว่ามึงพร้อมถ้ามึงมีคุณสมบัติเพียงพอมึงก็ส่งลูกมึงเรียนได้แต่อันนี้มึงส่งลูกมึงเรียนลูกมึงผู้เดียวเขารู้อยู่ เออมึงกูรู้อยู่ว่ามึงทุ่มเทแต่ว่ามึงมีเงินเพียงพอบ่สำหรับการที่สิส่งมันเรียนโรงเรียนย่อแสบเข้าใจบ่เออมันบ่แม่นบ่มันบ่มีผู้ใดเขาไปว่ามึงดอก มึงฝืนเด้มึงยังบ่ยอมรับเลยว่ามึงฝืน กูรู้อยู่ว่าลูกผู้เดียวลูกผู้เดียวเรียนโรงเรียนธรรมดาก็ได้บ่ต้องโรงเรียนโรงเรียนเอกชนก็ได้เรียนโรงเรียนวัดก็ได้บ่มีให้เขายาก มีแต่มึงยากนั่นก็มึงมีปัญหาไง นั่นแหละสาเหตุคือมึงมีปัญหา ตะกะมึงมันมันมักใหญ่ไฟสูงเด้เออ แล้วก็เรื่องเงินคือกันเรื่องเงินคือกันมันบ่สำคัญกับมันบ่ได้สำคัญขนาดนั้นมึงสิสำคัญกับสำคัญของมึงสำคัญแต่ไม่สามารถซื้อศักดิ์ศรีได้มึงแล้วมึงขายศักดิ์ศรีกับของเนาะมึงเอาครอบครัวมึงมาด่ากับขายศักดิ์ศรีเหรออืมมึงอย่าไปเปรียบว่าผู้อื่นเขาสิไปขายศักดิ์ศรีคือมึงมาด่ามึงหาอยู่หามารับจ้างด่ามึงคือมึงด่ารับจ้างด่าแม่แม่ด่าลูกด่ากันเข้าใจบ่ ตะกะความคิดของมึง มึงขายศักดิ์ศรีกับของไง มึงก็เป็นอยู่ตกอยู่ในวังวนอยู่ทุกมื้อนี้แล้วบ่ต้องเว้าประชดประชันดอกบ่มีไผเขาอ่อนซ้อนสุดอก ลูกมึงคือกัน ลูกมึงเป็นผ้าขาวมึงเป็นพ่อกับแม่มันเอาออกมันเป็นตัวตลกมึงเว้าให้ลูกมึง การกระทำของมึงมันสวนทางย้อนแย้ง มึงเอาลูกมึงออกมึงออกมาเป็นตัวตลกของสังคมมึงเอาออกมามึงเฮ็ดกับมันโดยแบบว่าย้อนแย้งกับความรักที่คนมีให้ลูกเข้าใจบ่แค่นี้ล่ะมันบ่ต้องเว้าหยังหลายดอกบอกไปมึงก็บ่เข้าใจดอกเออพอมึงมักเถียงอืมพอปากมึงมักจะมาแลมแทบๆเด้ออืมเฒ่าแล้วล่ะคิดเอาเองอยากได้อันใดก็เฮ็ดเอาเองเด้อนางเด้อบาย